สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
พักกิจกรรมที่ร้านข้าวต้มปลานาคีกันไว้สักแป๊บนะครับคุณผู้ชม ผมขอพาคุณผู้ชมตามพี่นาคีผู้มีใจใฝ่ธรรมะผู้นี้มาจับจ่ายซื้อของกันที่ตลาดสะพานสองก่อนแล้วกันนะครับ เราลองไปตามดูกันสิครับว่าร้านข้าวต้มปลานาคีร้านเล็กๆร้านนี้เขาจะมาซื้ออะไรเข้าร้านกันบ้าง ตลาดสะพานสองแห่งนี้นะครับก็คล้ายๆกับตลาดทั่วๆไปที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเดินนั่นแหละครับแต่ความพิเศษมันอยู่ตรงตลาดแห่งนี้มันอยู่บนถนนเส้นที่ติดที่สุดในประเทศไทยอย่างถนนลาดพร้าวนั่นเองครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตลาดสดในย่านลาดพร้าวเนี่ยจะมีของครบเหมือนกับตลาดใหญ่ๆที่อื่นหรือเปล่า
ดิ้นกันอย่าถอยเต้นในสาแก่ใจ ไปตามสเต็ปโชว์ให้เต็มสไตล์มือพินรูปหล่อมาโชว์ลวดลาย
นี่คุณยายงานเยอะ มากเลย ผู้ช่วยไม่อยู่ไปชลบุรี
ผู้ช่วยไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับพี่นาคีเดี๋ยววันนี้นายหัวปั่นคนนี้จะช่วยเองเต็มที่เลยอะ
คนหวยเด คนหวยเด หมุนเอเล่บ่ค่อยเป็นท่าเป็นหมอลำกับหมอลำมานาทา
จ้าเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์เขาก่อนโมยคิดตังค์ยายแล้วลูกไม่ต้องนะจ้ะ จ้ะปลา16 โลครึ่งเนาะ จ้ะ16 โลครึ่ง จ้ะหมกเท่าเดิมจ้ะหนูเท่าเดิมจ้ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเจ้าเก๋าปลาที่พี่นาคีเขาเลือกใช้ในการทำข้าวต้มปลานั่นแหละครับ
จ้ะมีเอาสองอย่าง จ้ะ
พี่ครับคิดเงินให้พี่นาคีเขาสักทีสิครับ
1 2 3 4 5ไม่มีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะไม่มีเคลียร์หมด2 3 วันนั้นยายจะไปบวชชีแล้วยายก็ฝากให้พี่ไก่มาจ่ายให้
พี่นาคีนับเงินดีๆนะครับพี่ เอ้าแทนที่จะนับให้เสร็จก่อน
ไม่รู้จ่ายกับป๋าว่าจ่ายกับใครนะ 920 1 2 3 4 5 6ที่เศษค้างจ่าย6
นั่นไงต้องนับใหม่อีกแล้วอะ
ค้าง100 กว่าบาท
พี่นาคีครับเราใช้ปลาเก๋าตัวเดียวเลยเหรอครับ
จ้าเอาตัวเดียวค่ะเนี้ยเอาหลายตัวไม่ได้แต่อนาคตอาจจะใช้2 ตัวหรือ3 ตัว
ตัวที่ซื้อนี่กี่โลครับพี่
อันนี้ 16 โลครึ่งค่ะ
ฮะ16 โลครึ่งมันเป็นปลาเก๋ายักษ์ป่ะพี่
16 โลครึ่ง เดี๋ยวไปหน้าตลาดเลยนะคะเดี๋ยวไปหน้าตลาดเลย
ไอ้เจ้าปลาน้อยที่นอนทำตาแป้วอยู่บนแผงปลาในตลาดพวกเนี้ยพวกแกอย่าหวังเชียวนะว่าพี่นาคีเขาจะซื้อพวกแกไปทำข้าวต้มปลาแสนอร่อยอ่ะเพราะพวกแกเนี่ยมันตัวเล็กเกินไประดับข้าวต้มปลานาคีมาซื้อปลาทั้งทีเนี่ยมันต้องปลาเก๋าตัว16 โลครึ่งเท่านั้นพวกแกก็นอนอยู่ในแผงต่อไปแล้วกันเชอะไปแระ
พี่ต้องรอเนื้อปลาแต่ช่วงที่รอพี่ต้องไปเอาผักไปซื้อพริกซื้อผักก่อนใช่ค่ะจ้ะอ่าฮะอ่าฮะ จ้าจ้าจ้าได้ได้
เดี๋ยวตามพี่นาคีไปซื้อของกันต่อดีกว่าครับได้ยินแว่วๆเมื่อกี้ว่าจะไปซื้อของที่หน้าตลาดต่อว่าแต่จะไปซื้ออะไรอีกนะ
พี่เอพวงมาลัยเหมือนเดิม เอา10 พวงนะ ไว้ปู่10 พวงก็เอาเป็น ดาว6ดาว6กุหลาบ4เหรองั้นเอาแต่กุหลาบก็ได้ค่ะเอาสวยๆแล้วกัน จ้ะได้อย่างเดียวก็ได้เอา10 พวง สวยๆนะพี่เอนะจ้ะ
ก็จะบอกแกได้ไหม
พริกเหลืองสวยไหมอ่ะ
เหลืองนะ เหมาไปเลยหมดนั่นละ30
โอ้
บาทไป สวย
ไม่สวยเลยอ่ะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเนาะ
มันก็มี มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
มันดำมันเป็นหนอนไม่เอา
ก็ดำก็ทิ้งไง
ไม่เอาไม่สวย
ก็ไม่ให้ไปเดี๋ยวคัดให้ หมดเนี่ย
เยอะมันเยอะ
ก็ทิ้งไป
พริกน้ำไม่มันเหี่ยวแล้วดูอ่ะมันไม่เอาดีกว่าเจอเนาะ
เป็นอะไรที่ไหนล่ะ
ไม่มันเป็นนะคะ
พี่นาคีนี่แกช่างเลือกจริงๆนะครับคุณผู้ชม
เขียวล่ะ ช่วยอะไรบ้าง
พริกดำนิดหน่อยแกก็ไม่ยอมซื้อ
เขียว สวย เนี่ย
เอาช่วยพริกเขียวก็ได้อันนู้นก็เด็ดหางหมดแล้วอ่ะ
30 ครึ่งโล ไอ้เล่ใส่พริกเขียวครึ่งโลดิ เดี๋ยวเปลี่ยนใจอีกกูไม่ได้เงินอีก
เท่าไหร่เธอพริกเขียวเท่าไหร่
ฮะ
พริกเขียวเท่าไหร่
30 ครึ่งโล บอกมันมาทางนี้
เดี๋ยวไปเอาผักขึ้นช่ายค่ะ ซื้อผักขึ้นช่าย
ได้คืนชายแล้วพี่นาคียังอยากได้อะไรอีกแม่ครับ
โอ้ยอยากได้ลูกค้าชอบกินเห็ดต้องซื้อร้านนู้นร้านนี้ไม่มีต้องใส่เห็ดในต้มยำให้ลูกค้านิดหน่อย พี่หมวยมีเห็ดหรือเปล่าจ๊ะ
พี่ครับเห็นพี่ซื้อของไม่ค่อยจะเยอะแยะเลยครับ
จ้ะไม่ได้ใช้เยอะค่ะเราเอาแค่ใช้วันต่อวันค่ะ
ผมเห็นส่วนใหญ่เป็นแต่พวกผักที่ใช้โรยหน้าทั้งนั้นเลยอะ
ใช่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  จ้ะใช่ เดลูเกต
พี่ครับนี่เราซื้อผักของวันนี้เสร็จหมดแล้วเหรอครับ
จ้ะแล้วเราก็ไปเอาปลากลับบ้านเลยค่ะดีค่ะ น้องมะนาวร้านนี้ประจำ อันนี้ซื้อประจำเลยนะแต่ตอนนี้คั้นเองมาแล้วปกติซื้อคนนี้ประจำมะนาวนะ
คุณผู้ชมคนไหนที่อยู่แถวลาดพร้าวนะครับอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศเช้าๆของตลาดในเมืองดูบ้างก็ลองมาเดินเล่นๆหรือเดินจริงจังกันที่ตลาดสะพานสองกันบ้างก็ได้นะครับ
ดังขอบคุณนะครับลูก
ไม่แน่นะอาจจะได้เจอพี่นาคีมาเดินซื้อของด้วยก็เป็นได้
กลับบ้านแล้วค่ะ
พี่นาคีมาน้องป๊อปคันน้อยคันนี้เนี่ยเหรอครับ
เดี๋ยวซื้อพี่ซื้อของเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวกลับบ้านเลยไปเจอกันที่หน้าร้านเลยแล้วกันนะคะข้าวต้มปลานาคีเนาะ ซอยลาดพร้าววังหิน52ถึงถนนเลยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ร้านพี่ก็ขับน้องป๊อปกลับร้านดีๆนะผมเนี่ยเป็นห่วง
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333